ก็เจโลรุ่นของไอ้บ้านเนี่ยมันเหลืออยู่
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่ก็พบกับอั๋นบ้านนอกคือเก่าพี่น้อง กับบ่าวโอเล่
สวัสดีครับ บ่าวโอเล่ครับ
บ่าวโอเล่ นี่พามากินกาแฟกับทีมงานพี่น้องเนาะ หลังจากพัฒนาไอ้บ้านพักอาศัยเนาะ มื้อนี้ก็เป็นวันพัฒนาแบบทำความสะอาดบ้านพักอาศัยเนาะ ก็เลยได้ใส่ชุดเหลืองกันนะพี่น้อง หลังจากเฮ็ดแล้วช่วงเช้าเนาะ ช่วงเที่ยงเฮาก็มาหากินกาแฟกัน หากินข้าวกินน้ำ เป็นบรรยากาศเลาะกินข้าวข้างนอกกัน เราเอาง่ายๆ พี่น้องเนาะ เพราะว่า
เที่ยงแล้วเนาะ
เที่ยงแล้วเนาะ พักเที่ยงก็มาหากินข้างนอกเอา วันนี้ก็จะมาแจ้งข่าวบ่าวโอเล่พี่น้องเนาะ หลังจากไปลาวว่าเพิ่นเกิดหยังขึ้นกับเพิ่นเนาะ แต่จะเราจะสิแจ้งเนาะ มันจะสิตื่นเต้น
ตื่นเต้นมีหยังมาเนาะ ไป ยุบยิบยุบยิบยุบยิบ
โอ้ ยิ้มเปื่อยๆ ไปเด้อ เอาพี่น้อง เดี๋ยวเข้าไปในร้านกันพี่น้อง ไปพี่น้อง ไปกับบ่าวโอเล่ตอนนี้เนาะ
พี่น้อง เดี๋ยวบ่าวโอเล่จะพามากินกาแฟ
กาแฟ พากันมากาแฟแถวบิ๊กซีเนาะ
เปลี่ยนบรรยากาศดีครับ
เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้อง
หลักทำงานเมื่อยๆ เนาะ บ่าวอั๋น
แม่น
อยากนั่งกินข้าวเย็นๆ หน่อยเนาะ เหงื่อมันออกเนาะ ร้าน
ตอนนี้เราอยู่บิ๊กซีเนาะ
ใช่
ตลาดบิ๊กซีพี่น้อง
ร้านนี้เขาบอกว่าผู้สาว
สาวหลายเนาะ
หลายเลย
นั่งข้างนอกนะข้างในวะ ข้างนอกปะ นี่ นี่ ห้องนั่งนี่ เออ นี่ เออ นี่ สีเหลืองนี่ ใช่ ว่าข้างในบ่ถ่ายก็ได้
ถ่ายได้ ถ่ายอยู่ ก็เลย แล้วถามให้ก่อน
เออ เดี๋ยวนั่งข้างนอกเด้อ สั่งกาแฟ
อันนี้ลาเต้
ลาเต้
อันนี้ลาเต้ค่ะ ที่มีฟอง อันนี้จะเป็นเอสเปรสโซ่
ลาเต้เอสเปรสโซ่ ใครกินเอสเปรสโซ่
ใช่ อันนี้
น้าตายพี่ผมกินเอสเปรสโซ่
นะโมบิโทเนาะ พี่น้องเนาะ
ฮะ
ร้านแถวบิ๊กซีเนาะ
หน้าตาพี่หนุ่มกินโอเลี้ยงดีกว่า
ใช่ละ เอสตัวนี้มั้ง
เอสเนาะ
อันนี้ของผมลาเต้
คือยังได้ตัวเขาอยู่ข้างนอกมาเข้ามาในข้างในนะ
เออ
พี่กาแฟส้ม
เอส
อร่อยมาก ทีเด็ดกาแฟส้ม ขอแนะนำเลย
มากับผู้บ่าวโสดด้วยนี่ สี่โสด
สี่โสดครับ
อันนี้ก็เป็นเฮียบา
<laughs>
บ่แต่ก่อนเด็กแต่ก่อน
คือว่าโสด
เด็กผมเฮ็ดงานอยู่นะ
แต่ก่อนวะ
แม่นเดี๋ยวนี้มันไปนอกนะ
ไปเด็กโตแต่ก่อน
อืม
ไปเมืองนอกล่ะผ่านล่ะ
นะ
ไปเกาหลีนี่ล่ะแต่แม่นแต่ก่อนเพิ่นซ้ำสัญญาอยู่นะ
เกาหลีว่ะ อีกทีหนึ่ง
อ่ะเมื่อก่อนให้เด้อ
ครับผม
ถือมือหนึ่งกันเลย
โอเค
เอาเสียบรถให้
เรียบร้อยแล้ว สวัสดีพ่อแม่พี่น้องคนนี้
เรามากันสี่คนนะครับวันนี้
มาสี่คน
เรามากันสี่คน
มีลมสวดหมดเลยเนาะบ้าวันเนาะ
มันจะนมสดนะ
โอ้ยของแกมีมาดังตากอัน ตากร่มอยู่นี่แหละ
ตัดผม ตัดผมในที่ละ
เอาไปใหญ่ครับ
ปัดผมก่อนบ่
เออตัดผมตัดผม
เออตัดผม
ตัดกับบ่รอด
<laughs>
ว่าพี่น้องท่านว่าปัดจะหนึ่งกับบ่รอดอกพี่น้องพุทธอนท่านว่า โอ้ย มึงบ่รอกับเห็นปัดให้มันดูดีซื่อก็ได้ดอก
วันนี้เขาสิมาแจ้งข่าวยังพี่น้อง
วันนี้จะมาแจ้งข่าวเนาะข่าวดีนะว่าอันเนาะ
เออ
ก็เลยแบบคือว่าฉลองในโตไปกินกาแฟกันพร้อมเนาะ มื้อนี้สิมีหยังบ่อัน วันบอก <laughs> ว่าเอาบอกเอง ก็คือนะครับเราก็ขอบคุณ น้องๆเนาะขอบคุณ น้องๆทางสปป.ลาวเข้า
อ๋อขอบคุณ FC ด้วยเนาะ
ขอบคุณ FC ก่อนครับเอาขอบคุณ FC หลักๆคือขอบคุณ
รักเลย พวกท่านผู้ชมด้วย
FC ท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ที่มาเบิ่งติดตาม YouTube เบาเล่เนาะ
บอกแห้ง
เบาเล่ก็ขอขอบคุณที่ยอด Subscribe ยอดวิวเนาะ ตอนนี้ยอดชั่วโมงก็เลยมานะครับเนาะมันเกินแล้วคือผ่านโปรแล้วเนาะ
ครบเลยว่าไงครบ
ครบ
1,000 ผู้ติดตาม
ใช่เกินแล้ว
4,000 ชั่วโมงเนาะ
ใช่นั่นก็คือเกินไปแล้วใช่
ผ่านกด YouTube เรียบร้อยเนาะเบาดีพี่น้อง
อันกดแล้วครับ เบาเด็กอ่ะโอ้ดีใจตื่นเต้นแห้งได้โทรหาว่าอันเมื่อวานเมื่อก่อนเนี่ยเนาะเมื่อก่อน
ว่านว่านว่าน
เมื่อวานนะครับ
ว่านเนาะ
โทรหาว่าทานแล้วเด้อประมาณนี้เนาะโทรหาว่า เอ้ย
ไปลาวนี่คุ้มทั้งคุ้มได้ทั้งสาวลาวได้ทั้งสองผ่าน
ต้องคุ้ม <laughs> เดี๋ยวทั้งเที่ยวครับเที่ยวในโตเที่ยวงานในโตเนาะ
เออ
สอดแจ้งซื้อมือ
ทำงานเหมือนเที่ยว
อันมันเที่ยวเนาะ
สาวก็ได้พร้อม
เศร้าก็ได้เศร้าก็ได้
ได้ไปนอนเขาอยู่
บ่ปาก <laughs> บ่ละ
ว่าไงคือตอนนี้ช่องเบาเร็วก็
อืม
ครบ 1,000 ชั่วโมงแล้วก็ เอ้ยครบ 1,000 Subscribe เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ครบ
จะใครแล้ว
4,000 ชั่วโมงก็คือผ่านกด
ใช่
YouTube เรียบร้อยเนาะ
ใช่ ก็เกินแล้วพูดถึงว่าเกินไหมก็เกินแล้วแหละ
ก็ต้องรอ เวลารอขอ PIN อีกทีหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
เราขอพี่ทีหนึ่ง
อาจจะประมาณ
หนึ่งเดือนปะ10 มื้อ่
นาจะบ่เกินเดือนเนาะต้องรอกบเหรียญ
ประมาณเดือน
เก็บเหรียญ
10 เหรียญครบเท่าไหร่10 เหรียญ
ให้ได้10เหรียญจังสิขอ PIN คือรหัสเบิกเงิน นั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น อยู่ที่พ่อแม่พี่น้อง FC เฮาเบิ่งหลายกะอยากหาโฆษณาเลยครับเด้อ
แม่นช่วงนี้ก็
ซอยเบาเหล็กนะเนาะ
เบิ่งโฆษณาให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น ครับผม
ว่า
พอพลาดแล้วเนาะ
ให้มันครบ10เหรียญเนาะจังสิขอ
ขอพิมพ์ได้
PIN หรือว่าใบเบิกเงิน
มันเคยเป็น
รหัสเบิกเงินนั่นเองเนาะ
เอาได้พิมพ์คือแบบผ่านเต็มโต100%เนาะก่อนเนาะ
ได้ PIN ก่อนเนาะจะสิ
ได้พิมพ์ก่อน
ได้
แล้วต่อไปก็ขอขอบคุณ น้องๆทีมงานเนาะ เป็นน้อง คำศรีนะครับน้องคำศรีบ้านบินนะครับ น้องซุกนะน้องซุกคนอินดี้แล้วก็น้องน้อยนะครับคนเล่าอินดี้เนาะ เบาน้อยอินดี้เนาะ แล้วก็ทีมงานพี่ๆน้องทุกคนเนาะ
แม่น
มาว่าจะเป็นนี่ครับบ้าวอั๋นบ้านนอกนะครับนี่ขอบคุณอีกจุดหนึ่งเนาะ นี่ผลักดันไฟกันสุดยอดแห้งครับ
สุดยอดสุดยอด
แล้วก็น้องๆทุกคนใจดีทุกคนก็จะเป็นว่าจะเป็นพวก ทีมงานเฮาทุกคนนะหัวหน้าทรงทีมงานน้องแท็บน้องยังเนาะ โอ้ยน้องบาสจังซี่เพิ่นก็ซอยกันเนาะมีหยังก็ซอยกัน
แม่น
หัวหน้าทรงเพิ่นก็ถือว่าขอบคุณเพิ่นกันแม่น
ยังซอยกับซอยเนาะ
นี่ขอบคุณหัวหน้าทรงนะครับเด้อหัวหน้าทรงน้องบาส นะเยี่ยมนะเบิ่งเราเยี่ยมเลยเด้อ
เออทีมงาน
ทีมงานนะครับสุดยอด
อั๋นบ้านนอก
ทีมงานอั๋นบ้านนอกเฮาสุดยอดที่ดี โอ้
เรื่องร้ายพี่น้อง
มื้อนี้ ไม่ไหนเมื่อยสองมื้อนอกเลย
โอ้กลับมาตลาดก็เมื่อยหลายพี่น้องอู้
กลับมาแต่เล่าเมื่อย
ร่างกายน่าจะบ่ไหวเนาะเพราะว่า ไปม่วนเนาะเราก็อาจจะนอนเช้าแน่
นอนเช้าแต่ว่าไม่ได้นอน
นอนเช้าแต่นอนนะ นอนน้อยแต่นอนนะ
อืม
เนาะ นอนหน่อยแต่ว่าก็นอนอยู่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าร่างกายมันอาจจะสะสมหลายอย่างเนาะ
สะสมน้ำเมื่อยนะเนี่ยกลับมานอก
เบิ่งจากขอบตาก็ฮู้เนาะมันก็จะโทรมแหน่นิดหน่อยว่านอนแจ้งซุมื้อเนาะ
อ๋อ ส่วนจะผ่านในกับโดนเนาะทุกคน คันว่ามีคนผลักดันหรือว่า
แม่นครับ
ทีมงานดีๆนี่
แม่น
ยากขึ้นนะครับ YouTube นี่มันเสียได้ง่ายๆนะ
แม่น
อะไร
บางเทื่อก็มีคนมาเม้นในช่องอั๋นบ้านนอกเนาะก็ว่าช่วงแรกๆก็
ต้อง แม่
ถ้าว่าพี่น้องจะพิมพ์แบบให้มันดราม่าก็ดราม่าเนาะพี่น้องว่า
อืม
ถ้าตามเป็นจริงก็อาจสิว่า บางคนก็แต่ก่อนก็ว่าไปเกาะน้องบ่จั่งซั้นจั่งซี้เนาะพาไปเกาะน้องเกาะนั่นจั่งซี้แต่ว่า ที่แรกเราเอิ้น ถ้าสิว่าเกาะก็ว่าเกาะนะพี่น้องถ้าเว้าง่ายๆซะเนาะเราเหมือน ได้ไปรู้จักกันแล้วก็ เหมือนเพิ่นก็อยากช่วยเราเราก็อยากช่วยเพิ่นมันก็เลยกลายเป็น บ่ได้ว่าเชิงว่าเกาะเต็มร้อยเนาะพี่น้องเนาะมันเหมือนแบบ
เขาก็เป็นมิตรภาพมากกว่าเนาะ
เป็นเชิงมิตรภาพเนาะพี่น้องเนาะ
น้องน้องฮักน้องกันฮักคนฮักกันเนาะ แม่นลางเที่ยเขาก็บ่ได้ไปถ่ายทำหยังเลยเขาก็ไปอยู่นำกันกินนำกัน พี่แบบพี่แบบน้องเนาะกับเพื่อนเนาะ
แม่น เอาเดี๋ยวคุยเอาเดี๋ยวเว้ากันแล้วมันถือคอกันเนาะพี่น้องเนาะ
อยู่นำกัน แม่น แม่น
จักสิ
ฮักกันเนาะ
ว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า
อืม
ก็อย่าดราม่าเด้อพี่น้องเนาะเป็น
น้อง เฮาก็
รับชมเพื่อความบันเทิงเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า
แม่นเฮาก็
เราบ่มีจุดประสงค์หยังที่ว่าคิดบ่ดีกับ FC เนาะเราก็มีแต่
แม่นขอขอบคุณ FC แหละ
อยากขอบคุณ FC เนาะ สร้างความบันเทิงให้ พ่อแม่ FC เบิ่ง
ความบันเทิงนะม่วนๆ
รับชมเนาะ แม่น
ครับ ก็ถือว่า ไปเที่ยวหั้นนี่ก็ถือว่าคุ้มนะได้บรรยากาศที่บ่เคยไปก็ได้พ้อ
แม่นถือว่าคุ้มเนาะหลายๆอย่าง
คุ้ม หลายๆอย่าง
ประสบการณ์ชีวิตเนาะก็หาซื้อบ่ได้เนาะ
ประสบการณ์ชีวิต โอ้ยพ่อแม่พี่น้องคนสลิงหันจนขาสั่น
อืมหามโหดเบิดอยู่
โอ้ยหำหดเบิดเลย
อืม
มันเสียวอยู่เด้เสียวแห้งเด้แต่ว่าก็
เออ
ม่วนคือกันก็ตื่นเต้นนะตื่นเต้นซึ่งแบบเสียวแบบบวกกันนะว่า ที่ขาอ่อนมันยังเนี่ย ย่างขึ้นห้องสลิงเส้นสุดท้ายเส้นที่สาม
เออ
ย่างขึ้นอีกประมาณเกือบ100 เมตร สูงๆอะเพื่อจะย่างกลับไปหาบ่าวอันนะเครื่องอะนะ ไปขาอ่อนเลยเที่ยวตกเลย อะไรนะตาเดียงต่อนะ
แม่นไปพี่น้องคลิปนี้ก็จะไว้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง
อะ สำนีก่อนนะขอขอบคุณสำนีก่อนนะเนาะ
จะได้มาแจ้งข่าวประมาณนี้แหละพี่น้อง
อืม
คลิปหน้าจะพอกันไหมเนาะ จะได้ก็ฝากให้กำลังใจ FC อั๋นบ้านนอกเนาะที่มารับชมคลิปนี้ก็ฝากไปเบิ่งโฆษณาให้ช่องบาวโอเล่โอเล่บ้านนอกนำในเด้อนะครับพี่น้องเนาะเพราะให้เพิ่นได้ครบ
แมน เร็วๆเนาะ
10เหรียญเร็วๆเนาะแล้วก็ขอพินแล้วก็ มีรายได้ เสริมเข้ามาเหมื
พอได้ค่าน้ำปูน้ำปลา
อนอั๋นบ้านนอกเนาะอั๋นบ้านนอกแต่ก็ผ่านมาสักพักหนึงแล้วแหละก็พอได้ ค่าน้ำปูน้ำปลาคือว่านั่นแหละพี่น้อง
ค่าน้ำปูน้ำปลาอีกแล้ว
ไปพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ซ้ำเนี่ยคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับบ๊ายบาย
นี่ ไปสวัสดีครับบ๊ายบาย
นี่เขามากับสี่คนพี่น้อง นี
นี่มาสี่ก้อนนี่ครับ
่
เว้าคือเนาะค่าน้ำมันบ่ว่าค่าน้ำมัน
เออ
ค่าน้ำปูน้ำปลา บ้านนอกอีหลีว่า
เออ
สมกับโอเล่บ้านนอก
บรรยากาศอยู่ร้านหน้าร้านนะพี่น้องเนาะ
ค่าน้ำปูน้ำปลา
ร้านบิ๊กซีเนาะ
ค่าน้ำปูน้ำปลาดีด้วยนะ
เออ
ค่าน้ำปู ค่าน้ำมัน
ค่าน้ำปู
ค่าน้ำปูน้ำปลาดีด้วยเหรอเอาทุกค่าน่ะนะ
ค่าน้ำ